ฝันเห็นบั้งไฟ หรือดอกไม้ไฟที่จุดในงานต่างๆ ทายว่าจะเป็นฝันดี แตกต่างกับฝันว่าไฟไหม้ และในฝันว่า บั้งไฟหรือดอกไม้ไฟที่จุดนั้นเป็นสีสันวิจิตรและพุ่งโด่งขึ้นสูง ทำนายฝันว่าจะได้รับโชคลาภทางชื่อเสียง ถ้าเป็นนักแสดงจะได้รับชื่อเสียงโด่งดังขึ้น โชคของท่านจะมีอยู่ทางทิศตะวันตก มาจากคนผิวสองสี จะมีสิ่งมากระทบจิตใจ ทำให้หวนคิดแต่เรื่องเก่าๆ ระวังข้าวของเครื่องใช้ ภายในบ้านจะแตกหักสูญหาย ด้านความรัก คนโสดยังลงหลักปักฐานกับใครไม่ได้ เพราะคนที่เข้ามามักจะมีข้อเสียที่คุณรับไม่ได้ งั้นต้องอดทนรอต่อไป ใครที่ยังไม่ลงเสารักก็ให้ระวังจะเกิดอาการรักสั่นคลอนได้ ช่วงนี้หากคุณคิดจะมีกิ๊ก ระวังจะโดนจับได้ ดวงการเงินการงาน อาจจะต้องอดทนกับการงานสักนิด และอีกไม่นาน โอกาสของคุณน่าจะมาถึงเร็วๆนี้ คุณจะมีเรื่องเสียเงิน เพราะความใจอ่อนให้กับเพศตรงข้าม ที่ไม่ค่อยจริงใจกับคุณเท่าไหร่ การงานออกนอกลู่นอกทางบ้าง ขาดความเอาใจใส่เท่าที่ควร ต้องมีสติ สมาธิ ความอดทนสู้กว่าปกติ เลขเสี่ยงโชค 41 49 44 144 494 448 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ